Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อะไร ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าวันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึง จะไม่ได้เกี่ยวกับสกินแคร์แน่นอนค่ะ วันนี้ Miss P จะมารีวิวอะไร มาดูกันค่ะ เอาละค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้ Miss P จะมารีวิวนะคะ พอดีได้ของเล่นมาใหม่ก็เลยจะเอามารีวิวแชร์ประสบการณ์ในการใช้ได้สักระยะและเอามาแชร์ประสบการณ์ในการใช้ให้กับทุกคนได้ดูกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ มันก็คือเจ้านี่เลยค่ะ QCY-T8 นะคะ Smart Earphone นั่นเองนะคะ หรือหูฟัง Bluetooth นั่นเอง มันดีงามอย่างไรนะคะ มาดูกันค่ะเดี๋ยววันนี้ Miss P จะรีวิวแบบคร่าวๆให้ทุกคนได้ฟังกัน เพราะว่าด้วยความที่ตัวเองไปเป็นเหยื่อการตลาด 11.11 มานะคะ แล้วได้มาค่อนข้างถูกมากนะคะ ก็เลยจะเอามารีวิวว่าหลังจากที่ใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูข้างในกันเลยค่ะ เจ้าตัวกล่องแพ็กเกจเขาก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็จะมีตัวกล่องแบบนี้แล้วก็ทางร้านก็จะมีคู่มือการใช้แบบนี้มาให้เรานะคะ ว่าใช้อย่างไรนะคะ แล้วตัวกล่องเขาก็ไม่มีอะไรมากเขาก็จะมีสายตัวทั่วไปที่เป็น Type C นะคะตัวนี้แล้วก็จะมีคู่มือนะคะ ซึ่งเป็นภาษาจีนและก็ภาษาอังกฤษ ตัวต้องบอกก่อนค่ะว่าอันนี้เป็นแบรนด์ของจีนนะคะ เป็น EarPod แบรนด์จีนนะคะ มาดูตัวข้างในกันค่ะว่าข้างในเป็นอย่างไรนะคะ ข้างในก็จะเป็นคล้ายๆกับ AirPods เหมือนของ Apple เลย รูปทรงดีไซน์คล้ายกันนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยว Miss P จะเทียบกับ AirPods ของ Apple ที่ Miss P ใช้อยู่ประจำให้ดูนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น AirPods ของ Apple นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นของ QCY-T8 นะคะ ดีไซน์คล้ายกันค่ะ เนื้อผิวของ QCY ตัวนี้เขาจะเป็นแบบผิวขาวออกผิวด้านนะคะ ส่วนของตัว Apple เนี่ยเขาจะเป็นผิวเงาของ Miss P ต้องบอกก่อนค่ะว่าเป็น Gen 1 นะคะ เป็นรุ่นแรกเลยนะคะ อันนี้เนื้อผิวสัมผัสเขาจะต่างกันนะคะ น้ำหนักนะคะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าอันเนี้ยเขาจะดูแน่นและหนักกว่าตัวเนี้ยเขาจะดูเบาๆเหมือนแบบกลวงๆข้างในนิดๆนะคะ มาดูข้างในกันค่ะเจ้าตัว QCY-T8 นะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นหูฟังประมาณนี้นะคะ จะทรงคล้ายๆกับของ AirPods นะคะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้ทรงดีไซน์จะคล้ายกันนะคะ แต่ของ Apple เขาจะดูสลิมกว่า แต่เจ้า QCY นะคะ ตัวนี้จะดูอุบอ้วนกว่านะคะ แต่ก้านเขาจะมีความตรง แต่นี้เขาจะเป็นโค้งลงมา อันนี้จะตรงลงมา แล้วตัวสัมผัส touch ตัว touch เขาของ Apple จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะจะใช้สัมผัสตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ ส่วนของตัว QCY ตัวนี้เขาจะมีตัวสัมผัสอยู่ด้านบนที่เป็นตัวตรงนี้นะคะ เราจะสัมผัสตรงนี้ คือถ้าเราจะเปลี่ยนเพลงเนี่ยเราจะต้องกดเนี้ยไว้ค้างไว้นะคะ มันก็จะข้ามเพลงไปให้ หรือถ้าเราจะหยุดเพลงหรืออะไรเงี้ยให้เราแตะตรงนี้2ที หรือจะเล่นเพลงก็แตะตรงนี้2ที แต่อันเนี้ยเขาจะมีข้อเสียตรงที่ว่าสำหรับ Miss P นะ ข้อเสียคือเวลาเราใส่หูแล้ว เวลาเราจะเปลี่ยนเพลงหรืออะไรเงี้ยหรือเราจะหยุดเพลงหรือเล่นเพลงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากตรงที่เราจะต้องมาแตะตรงนี้แล้วมันบางทีมันแตะไม่ถนัดซึ่งบางทีนิ้วเราลงแค่นี้แล้วเราก็คิดว่ามันก็ไม่ไปอะไรเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่า มันไม่ค่อยโอเคในเรื่องของตัว touch สัมผัสที่เวลาจะเปลี่ยนเพลงหรือข้ามเพลงนะคะถ้ามันเปลี่ยนมาเป็น touch ตรงนี้มาก Miss P บอกเลยค่ะว่ามันจะเลิศและ perfect มากๆเพราะว่ามันจะช่วยทำให้สะดวกในการ touch นะคะ ถามว่าเจ้าตัวนี้เสียงเป็นอย่างไรบ้างเสียงเขาจะไม่ค่อยใสมากเหมือนของ AirPods เขาเสียงเขาจะใสเสียงเขาจะแน่นกว่านะคะแต่เจ้าตัวนี้ถามว่าเสียงเขาบอกว่าไม่ค่อยใสแต่ถามว่าโอเคไหมโอเคอยู่ในระดับดีใช้ได้เลยนะคะตัวนี้เสียงเบสเขาก็มีแต่ว่าเขาไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันจะออกค่อนข้างทุ้มๆนิดนึงนะคะเสียงแต่ถามว่าโอเคไหมค่อนข้างโอเค ด้วยความที่ Miss P จะเป็นคนชอบใช้ที่เป็น earbud หรือประมาณนี้ที่มันอยู่บนหูไม่มีจุกยางอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้จุกยางเนี่ยเวลา Miss P ใช้แล้วมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายหูพอเราใส่ปุ๊บคือเราไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยเวลาใครเรียกหรืออะไรเงี้ยเราไม่ได้ยินเลยยิ่งเราใส่ออกไปเดินข้างนอกตามท้องถนนแล้วบางทีเราฟังเพลินแล้วเราไม่ได้ยินเสียงเวลาจะข้ามถนนอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยดูอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีเขามีการกดแตรถ้าเราใส่หูฟังที่มันเป็นอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้ยินก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยก็เลยมีความรู้สึกว่าใช้แบบนี้ชอบมากกว่านะคะแล้วก็มีความรู้สึกสบายหูกว่านะคะ โดยเนื้อเสียงทั้งหมดทั้งมวลแล้วว่า Miss P บอกเลยค่ะว่าเจ้าตัวเนี้ยดีงามไม่ได้แย่สมกับราคานะคะตอนที่ Miss P จะไปซื้อได้ดูรีวิวของหลายๆเจ้าแล้วก็ไปมีความรู้สึกว่าโอเคเจ้ารุ่นนี้แหละดีงามแล้วก็เลยซื้อมานะคะในช่วงของ 11.11 นั่นเองนะคะก็ได้มาในราคานะคะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าราคาค่อนข้างดีงามมากๆก็ได้มาในราคา539 บาทแล้วเราเป็นลูกค้าใหม่นะคะก็ได้คอยลดเข้าไปอีก100หรือ400กว่าบาทค่ะคุณนะคะ หรือ400กว่าบาทนิดๆเนี่ยแหละค่ะคือดีงามมากๆก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าจากราคาปกติขายไว้อยู่ที่999 บาทลดลงมาเกินครึ่งนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะซื้อดีกว่าแล้วคุ้มมากๆนะคะเดี๋ยวใครชอบหรืออะไรยังไงนะคะเดี๋ยว Miss P จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะไปตามกันได้ค่ะบอกเลยค่ะว่าเสียงดีงามใส่เล่นเกมก็ได้นะคะเชื่อมต่อดีงามนะคะไม่ delay เสียงเพลงก็ไม่ delay นะคะแล้วก็ติดทั้งสองข้างทำไม Miss P ถึงซื้อมาใช้เพิ่มต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าด้วยความที่เจ้าตัว AirPods ของ Miss P ตัวนี้มันมีปัญหาหลังจากที่ Miss P ใช้มาสักระยะเวลาประมาณปีกว่าเกือบ2ปีแล้วล่ะตัวนี้คือช่วงหลังๆมาเนี่ยเจ้าตัวนี้ข้างซ้ายหูดับคือมันขาดการเชื่อมต่อตลอดพอ Miss P ถอดออกมาแล้วมาเสียบใส่ตัว hub ของมันตัวนี้นะคะแล้วก็เอามาใส่ใหม่เสียงมันก็ติดเหมือนเดิมแต่ฟังไปได้แป๊บหนึ่งมันก็ดับไปเหมือนเดิมแต่ข้างขวาฟังได้ปกติซึ่งมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นลูกรักฉันเป็นอะไรอะไรเงี้ยคือเราเช็คข้อมูลแล้วว่าถ้าเราเอาไปซ่อมเนี่ยมันจะเสียอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทแล้วก็มีความรู้สึกว่า ใช้ยังไม่ค่อยคุ้มเลยเสียไปแล้วครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเก็บไว้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะเอาไปซ่อมหรือเอาไปเช็คที่ศูนย์ดูว่ามันเกิดอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เลยได้เจ้าตัวนี้มาใช้สำรอง ก็ค่อนข้างที่จะประทับใจในเรื่องของเสียง คือเสียงทำได้ดีนะคะ อาจจะไม่แน่นไม่ใสเท่าเจ้าตัวนี้ แต่ คุณภาพคือก็ไม่ได้ต่างมากแค่เราใช้ฟังเพลงนะคะ ก็คือได้ยินชัดเสียงก็ใสได้ในระดับหนึ่งนะคะ เบสก็โอเคนะคะอ๋อดีงามก็ถือว่าโอเคแล้วว่าราคาก็ไม่แรง 500 กว่าบาทจากราคาที่ได้ลดแล้ว แล้วได้ลดอีกเหลือ 400 กว่าบาท คือดีงามนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าเจ้าตัวนี้ดีงามมากๆสำหรับ Miss P ถามว่า Miss P ให้กี่คะแนนสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่า 9 เต็ม 10นะคะทำไม Miss P ถึงหัก 1 คะแนนต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าในเรื่องของการ touch เวลาเปลี่ยนหรือการหยุดเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างลำบาก คือมันไม่เหมาะกับการที่เราจะมาสัมผัสแบบ touch ลงด้านบนอย่างนี้นะคะ คือด้านข้างเรามันจะสะดวกกว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นด้านข้างมันจะดีงามมากๆ แต่พอมันอยู่ด้านบนปุ๊บขอหักคะแนนแล้วกัน มันมีความรู้สึกว่ามันไอ้นี่ไปนะคะ ส่วนเรื่องเสียงถามว่า Miss P ให้เต็มไหมก็ให้เต็มแหละ เพราะว่าอะไร มันอยู่ในระดับที่เรารับได้ แต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบแบบฟังเสียงใสๆนิ่งๆ ทุ้มๆเบสแน่นๆอะไรเงี้ย อาจจะต้องแบบว่าอาจจะไม่ถูกใจ แต่สำหรับ Miss P Miss P โอเคมากๆนะคะ เจ้าตัวนี้บอกเลยค่ะว่าเอาไปเลยค่ะ 9 เต็ม 10 นะคะดีงามมากๆ ใครสนใจอยากไปตาม Miss P เดี๋ยว Miss P ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ จะได้ไปตาม Miss P ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าดีงามมากๆค่ะ Miss P ก็ไม่ได้อะไรกับนี้หรอกค่ะ แต่พอของมันดีเราก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนไปช็อปกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ Miss P ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ หลังจากที่รีวิวแล้วนะคะ ผิดพลาดประการใด Miss P ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งเกี่ยวกับด้าน IT มากเท่าไหร่ แต่หลังจากที่เราได้มาแล้วเราใช้แล้วมีความรู้สึกอย่างไร เราก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์นี้ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะ วันนี้ค่ะ ก่อนจากกันไปนิดนึงนะคะ เป็นธรรมเนียมของ Miss P ค่ะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับ Miss P ด้วยนะคะ แล้วพบกันคราวหน้าค่ะ มาดูกันนะคะว่า Miss P จะนำผลิตภัณฑ์หรืออะไรมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ เกิดเป็นนักรีวิวเราก็ต้องรีวิวให้ได้ทุกอย่างจริงไหมคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคราวหน้า บาย